น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร 02 016 0000 หรือ Line @tv999
สิ่งที่พรรครวมไทยสร้างชาติเสนอและคนกำลังจับตามองมากที่สุดคือ solar rooftop ประชาชน
ใช่ครับ
แน่นอนผมถามอย่างนี้เลยขออนุญาตอย่าด่ากันเขาปรามาสว่าทำได้จริงเหรอทำแล้วประชาชนจะได้อะไรค่าไฟมันถูกลงเหรอมีแต่
ครับ
เขาเรียกอะไรนะโม้หรือเปล่าพูดอย่างนี้เลย
ครับ ผมสรุปสั้นๆเลย
อืม
ว่าพรบโซล่าที่วันก่อนท่านหัวหน้าพรรคท่านพีรพันธ์ไปแถลงข่าว
อืม
แล้วผมเนี่ย ใช้สิทธิ์ในฐานะสส
อืม
ไม่ใช่สิทธิ์ในฐานะรัฐมนตรีนะครับสิทธิ์ในฐานะสสเป็นคนเสนอกฎหมายพรบโซล่าพูดสั้นๆนะพรบโซล่านะเข้าสภาเนี่ยพรบนี้ผ่าน
ฮะ อ่า
คนไทยได้ใช้ไฟถูกลงแน่นอน เพราะ ผลิตไฟใช้เองฮะ ติดโซล่า
เฮ้ย
บนหลังคาหรือที่ไหนในบ้าน
อ่า ฮะ
ผลิตไฟใช้เองได้ ผมเรียนพี่ต้นสั้นๆอย่างนี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราจะ ค่าไฟมันแพงเพราะราชการจะชอบอ้าง ความมั่นคงทางพลังงานต้องมีการสำรองไฟ
อ่า
ยิ่งเป็นไฟสะอาดเป็นโซล่าผลิตไม่ได้ทั้งวัน
อืม
ก็ต้องสำรองเอาไว้สำหรับเวลาที่
อืม
ไม่สามารถผลิตได้
กลางคืน
วิธีดีที่สุดก็คือวิธีสำรองไฟที่ดีที่สุดก็คือให้แต่ละบ้านเนี่ยที่ต้องการใช้เขาผลิตไฟใช้เอง ถ้าผลิตไฟใช้เองหมดก็ไม่ต้องสำรองเยอะขนาดนั้นไม่กระทบเยอะขนาดนั้นการสำรองก็น้อยลงค่าไฟก็ถูกลงแถมชาวบ้านเนี่ยที่ติดโซล่าเนี่ยก็ได้ใช้ไฟเองเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีตัวโซล่าแผงนะครับถูกมากถูกมาก ติดตั้งเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเราทำครบวงจรพอกฎหมายนี้ออกมาไม่ต้องไป เล่ขอใบอนุญาตเยอะแยะเต็มไปหมดยุ่งยากเนี่ยจะทำติดโซล่าทีเดียวเนี่ยต้องไปขอ5หน่วย
อืม
ทั้งหมดนี่เคลียร์ออกหมดทะลุออกหมดทะลวงออกหมดนะครับแล้ว ท่านหัวหน้าก็จะใช้กองทุนอนุรักษ์พลังงานมีทุนส่วนหนึ่งมาอุดหนุนให้ติดตั้ง ช่วยติดตั้ง 3ให้ กระทรวงกับสวทช.ไปออกแบบ เซ็ตโซล่าบวกพวกอินเวอร์เตอร์นะครับ
อืม
แบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์สำหรับใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรือนเนี่ยนะครับขนาดเล็กในราคาที่ถูกมากๆที่คนไทยสามารถผลิตเองใช้เองได้เนี่ยนะฮะทำ3ส่วนเนี่ย แก้กฎหมาย ใช้ได้เลยไม่ต้องขออนุญาตแจ้งอย่างเดียวนะครับไม่ยาก
ลดการซ้ำซ้อน อืม
2เอากองทุนอนุรักษ์พลังงานมาอุดหนุน3นะครับออกแบบผลิตภัณฑ์ ในราคาถูกที่คนไทยผลิตขึ้นเองสำหรับให้คนไทยใช้นะครับทำ3ส่วนนี้
อืม
ต่อไปติดเสร็จเผลอๆไม่ต้องออกตังค์ฮะมีคนมาออกตังค์ให้ติด
เฮ้ย
แล้วไม่ต้องไปจ่ายแทนที่จะจ่ายค่าไฟนะเผลอๆไปอาจจะผ่อนจ่ายหรืออาจจะ
จริงเหรอ
ผ่อนจ่ายน้อยมากค่าไฟ500 บาทผ่อนจ่าย10 บาทอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋
ครับ
ยว ช้าๆทีละอย่างนะที่เขาว่าโทษนะฮะที่เขาว่าโม้กันเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
อุปกรณ์การติดทุกวันนี้ผมพูดความจริงก็ได้ใครจะติดเขาเรียกอะไรนะ5
ครับ
เมกะวัตต์
ครับ
200,000 อัพถ้ากฎหมายผ่านเหลือเท่าไหร่ต้นทุน
ผมเรียนอย่างนี้ ถ้าจะทำเรื่องนี้สำเร็จต้องทำครบวงจร
ต้องทำ3 ข้อเมื่อกี้
นะครับ แล้ว3ข้อเมื่อกี้ อนุญาตไม่ต้องขอเยอะ
ไม่ต้องขอเยอะ
ทำให้ง่าย
ฮะ
นะครับ2มีเงินไปอุดหนุน นะครับเพราะเป็นการผลิตไฟไว้ใช้เองเป็นการอนุรักษ์มีเงินกองทุนไป3ทางตอนนี้กระทรวงกับสวทช.กำลัง
ฮะฮะ
สร้างผลิตภัณฑ์จากเดิมที่พี่ต้นบอกว่า
200,000ตีกำกลม
เอางี้ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ถูกลงครึ่งหนึ่ง ไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง
คุณผู้ชมครับ ทุกวันนี้เราจะเสียค่าทั้งหมดเนี่ยประมาณกลมๆคือ
ครับ ครับ
200,000คุณขิงบอกว่าถ้ากระทรวงอุตสาหกรรมหรือพรรครวมไทยสร้างชาติในนามสสนะในนาม
ครับ กระทรวงพลังงานทั้งอุตสาหกรรมทั้งครับ
สสนะ ครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งเดียว
ต้นทุนนะเหลือครึ่งหนึ่ง
เข้าใจเหลือครึ่งเดียว
ยังไม่นับว่าจะมีเงินจากกองทุนไปอุดหนุนอีก
แล้วเขาจะมีเงินจากข้อ2เมื่อกี้เข้ามาอุดหนุนอีก
ครับ แล้วถ้าเป็นผู้ประกอบการนะผมให้ธนาคาร SME ปล่อยกู้ด้วยไม่ต้องเอาเงินไปจม กู้มาแทนที่จะเสีย100 บาทใช้เงินแค่ 30-40 บาทไปติดตั้ง
ฮะ
นะครับแล้วคุณก็ไปอาจจะผ่อนจ่ายตัวโซล่าในราคาที่ถูกมากๆที่ได้รับการอุดหนุนเนี่ย
คือลดไปครึ่งหนึ่งแล้วยังต้องผ่อนจ่ายได้อีกด้วย
ครับ ก็ได้ครับก็ไปกู้มาผ่อนจ่าย
เอาเว้ย ขออภัย
แล้ว ไอ้เงินที่ผ่อนจ่ายเนี่ยเทียบกับค่าไฟที่ต้องจ่ายถ้าไม่ติดตั้งเนี่ยเงินที่ผ่อนจ่ายถูกกว่า
โอ้โห
เยอะด้วย นะครับ
แล้ว เดี๋ยวนะ
ก็ผมถึงบอกว่า หนึ่งเนี่ยเมื่อคุณผลิตไฟใช้เองเนี่ยแล้วมันทำง่ายแล้วมันไม่ได้มีอุปสรรคที่เขาวางเอาไว้ว่าต้องเรื่อง on grid off grid อะไรพูดให้มันสับสนเนี่ย
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องมีเรื่องสับสนที่คุณติดตั้งใช้เองเนี่ยวันนี้เทคโนโลยีไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นี่ถูกนะฮะแล้วเราก็จะผลิตสำหรับให้คนไทยใช้ได้ถูกกว่าและมีเงินมาอุดหนุนเนี่ยต่อไปคุณใช้ไฟในราคาถูกมาก สำหรับคนงานสำหรับบ้านเรือนแล้วก็สำหรับผู้ประกอบการ แล้วเมื่อ ประชาชนใช้เยอะๆฝั่งรัฐบาลที่ผลิตไฟให้คนใช้เนี่ย
ฮะ
ก็ สำรองน้อยลงได้สำรองน้อยลงแปลว่าอะไรครับราคาไฟภาพใหญ่ก็ถูกลงอีก
ครับ
วินวินเลยนะครับ
คือตอนนี้อย่างนี้คุณผู้ชมรัฐบาลเนี่ยเอาตีว่ารัฐบาลคือเจ้าของไฟเอาอย่างนี้กันแล้วกัน
ครับ
สมมุติว่าเราใช้ 100% เขาต้องสำรองไว้อีก 3-40% เพราะเขากลัวว่ากระตุกกระชากอย่างนี้
ครับ นั่นแหละครับ
แต่ไอ้ 3-40% เขาก็บวกค่าไฟลงมาอยู่ในนี้เอาง่ายๆแค่นี้
ครับ ครับ
ทีนี้ประเด็นคือแต่ก่อน ขอทีนึงอ่ะ5หน่วยอย่างที่ว่าเป็นปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้ากฎหมายนี้ผ่านผมไปขอเลยติดตั้งได้เองภายในกี่วัน
ไม่ต้องติดตั้งเลยครับไม่ต้องขอ
เฮ้ยไม่ต้องขอเลยเหรอ
ติดไปเลยครับแต่แจ้งนะ
ต้องแจ้งใช่ไหม
แจ้งครับแค่นั้นเอง แค่นั้นเอง
กฎหมายนี้จะผ่านเมื่อไหร่ฮะกฎหมายนี้จะผ่านเมื่อไหร่ฮะ
ไม่ต้องขอ เราเสนอไปแล้ว รอบรรจุ ถ้า สภาบรรจุเมื่อไหร่
ฮะ
นะครับสภาบรรจุเมื่อไหร่เนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณากฎหมาย
เออ
วาระ1 2 3 3ออกมาก็บังคับใช้เลย นะครับหมายความว่าอย่างนี้ครับถ้ารัฐบาลวิปคุยกันรู้เรื่องเนี่ยตอนนี้ตัวกฎหมายเนี่ยไปรออยู่ในวาระการประชุมแล้ว ถ้าคุยกันรู้เรื่องเนี่ยดันวาระนี้มาเร่งพิจารณาให้เร็ว
อืม
เร่งมาพิจารณาเลยเนี่ย เผลอๆในสมัยประชุมเนี้ย ไม่เกินกลางปีหน้ากฎหมายออกมาได้ใช้นะครับนี่คือเร็วสุดนะครับ
ถูกเพราะฉะนั้นในสมัยประชุมคืออย่างนี้คุณผู้ชมมันจะต้องมี3วาระเขาจะต้องมี1 2 3 แล้วพอเสร็จเนี่ยพอผ่านสภาเสร็จกว่าจะประกาศลงราชกิจจาอีกใช่ไหม
ใช่ครับ มันยังต้องใช้เวลา
ใช้เวลาเต็มที่เอาคุณขิงบอกว่าถ้าเร่งจริงๆไม่เกินปีครึ่ง
ใช่ครับ อุ้ย
ได้ใช้ถึงไหมไม่ถึง
เร็วกว่าปีหนึ่งแน่นอนครับ
อ๋อปีหนึ่งเองด้วย
ถ้าเร็วสุดๆเลยนะครับ ตอนนี้ร่างกฎหมายเสร็จแล้ว
ฮะ
ผมเสนอเข้าสภาแล้ว
อ่า
แล้ววิปบอกให้มาพิจารณาวาระหนึ่งเลยกฎหมายทุกฉบับเนี่ยวาระหนึ่งแล้วก็2 3พิจารณาวาระหนึ่งเลยพอหนึ่งผ่านปุ๊บก็ตั้งกรรมาธิการไปพิจารณาต่อวาระ2
ฮะ
3เอากลับเข้ามาในสมัยประชุมเนี้ยไม่กี่เดือนนะครับเอาถ้า3 เรียบร้อยเนี่ย
ครับ 4 เดือนทันเลยเหรอ
แล้วก็ส่งไปสวแล้วถ้าสวไม่ขัดส่งกลับมา
เออ
สวไม่ขัดก็ประกาศในราชกิจจาใช้
โอ้โห
นะครับเร็วสุดเนี่ยหลักเดือนครับ
หลักเดือนนะ
อย่าไปพูดปีเลยครับ
แต่ว่ารัฐมนตรีครับ
ครับ
กฎหมายดีๆแบบนี้มันจะได้ประโยชน์อย่างน้อยๆเป็น10ล้านครัวเรือน
ใช่ครับ
คุณขาแข็งหรือเปล่าคุณถูกเตะตัดขาแน่นอนมีใครจะเตะตัดขาคุณไหมรวมไทยสร้างชาติได้คะแนนเกินไปแล้ว
ไม่ผมไม่คิดแบบนั้นครับผมคิดว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ของประเทศเนี่ยแล้วก็ของส่วนรวมเนี่ย รัฐบาลพรรคร่วมทุกพรรคเนี่ย ให้การสนับสนุน นะครับ ผมยังพูดอยู่เสมอเลยเมื่อสักครู่เนี่ยมาต้นรายการเนี่ยบอกทำไมเอ๊ะไป เดินคู่ ผมได้ทำงานกับท่านนายกแพทองธารนะจริงๆท่านก็เป็นคนเป็นท่านก็มีใจนักเลงผมมั่นใจว่าเรื่องนี้ถ้าคนส่วนรวมได้ประโยชน์เนี่ย ผมว่าท่านเอาด้วยผมว่าพรรคเพื่อไทยเอาด้วย
อืม
นะครับผมว่าพรรคภูมิใจไทยก็ต้องเอาด้วย
อืม
ผมว่าพรรค ชาติไทยก็ต้องเอาด้วยทุกพรรคก็ต้องเอาด้วยเพราะนี่คือประโยชน์ของส่วนรวม
อ้าวถ้าอย่างนั้นผมเป็นนายกหรือผมเป็นพรรคเพื่อไทย
ครับ
ผมก็จะบอกเลยว่านี่ solar rooftop มันผลงานของนายกรัฐมนตรีผลงานของพรรคเพื่อไทยคุณยอมเหรอ
ไม่เป็นไรครับก็เราเป็นคนเสนอ ส่วนเขาเป็นคนสนับสนุนก็ win-win กันหมดเป็นผลงานของรัฐบาล เป็นผลงานที่เป็นประโยชน์กับประเทศ
โอ้โหคุณดูหล่อมากเลยนะ
แต่มันต้องคิดอย่างนี้ฮะแล้วจะไปสกัดกันทำไมอะครับ
อ่า
อะไรที่เป็นประโยชน์ของประเทศก็ช่วยกันทำได้นี่
เออฮะ
ใช่ไหมครับ จะไปขัดกันทุกเรื่องเหรอ
ฮะ
หรือไม่เอาเหรอจริงที่เห็นไหมฮะพี่ตุ๋ยหัวหน้าพรรคถามนักข่าวอะตั้งคำถามตั้งแง่อยู่นั่นแหละ ท่านก็เลยถามว่าตกลงคุณเอาไม่เอาแบบนี้
เออ
บางคนนักข่าวตอบเลยเอาค่ะ
เอาสิ
ก็นี่ไงผมแล้วก็ยังมาถามอีกบอกว่า
แต่เวลาตั้งฉายาด่าเช็ดเลยนะ
จะช้าไหมเมื่อไหร่จะได้
เออ
ท่านก็บอกมีใครทำเร็วกว่าผมอีกหรือเปล่า
เออ
ผมกระซิบบอกพี่ตุ๋ยเนี่ยข้างๆด้วยซ้ำถ้าดูคลิปเนี่ยจะเห็นว่าผมก็บอกถ้าเป็นผมนะผมตอบเลยบอกว่านี่ถ้าไม่ใช่พี่ตุ๋ยหรือเรามาทำนะชาติหน้าก็คงไม่มี
ฮะ
แต่เนี่ยผมว่ามันจะเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในประเทศนะครับที่คนไทยเนี่ยไม่มีอุปสรรคในการติดตั้งระบบไฟฟ้าใช้เองและไฟฟ้าในราคาถูกที่วันนี้เทคโนโลยีเนี่ยถูก แล้วทำไมต้องแพง
แต่นายทุ นอยู่ไม่ได้นะ
อย่าไปพูดถึงนายทุนเลยฮะนายทุนคืออะไรอ่ะมันแบบผมอะไรอะไรก็พูดถึงแต่นายทุนนายทุนผมว่า อย่าไปสนใจครับอย่างที่ผมบอกว่า ตั้งหลักให้ดี อันนี้เป็นประโยชน์
ฮะ
ใครได้คะแนนถ้าเป็นประโยชน์ก็ต้องทำแล้วไปขัดผลประโยชน์ใคร
อืม
ช่วยไม่ได้ก็ต้องทำแค่นั้นเอง
ฮะ อ่า อ่า
มันคิดแค่นี้
ฮะ
อย่าไปคิดมากกว่านี้
ครับ
คิดมากกว่านี้สับสน
อืม
นะครับแล้วมันยิ่งซับซ้อนเดี๋ยวจะทำงานไม่สำเร็จ
การที่รวมไทยสร้างชาติคิดนโยบายนี้และนำเสนอกฎหมายเนี่ยนะครับมีทั้งหมดรู้สึกจะประมาณ31มาตราหรือยังไงเนี่ยเขียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วชิงเสนอและคุณรัฐมนตรีเองเนี่ย
ครับ ครับ
เหมือนประกาศประชาคมไว้แล้วด้วย
ครับ
ถือว่าเป็นการ เขาเรียกอะไรมัดมือชกพรรคอื่นด้วยไหมปาดหน้าเค้กมัดมือชกไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นฮะ ในพรรคร่วมเนี่ยก็มีการคุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม
จริงๆเมื่อเช้านี้ไปทำบุญที่ทำเนียบเนี่ยเจอทั้งท่านนายกแล้วก็หัวหน้าพรรคร่วมทั้งหมดก็คุยกันเรื่องการทำงาน
อืมอืม
นะครับ ผมเข้าใจว่าที่ท่านพีรพันธ์เนี่ยได้นั่งเป็นประธานกปช. ครั้งล่าสุดเนี่ย
ฮะ
ท่านนายกก็ตั้งใจมอบหมายให้ท่านพีรพันธ์เป็นนั่งหัวโต๊ะนะครับ
ในขณะที่ข่าวลือว่าพรรคเพื่อไทยจะเขี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติออกแต่นายกรัฐมนตรีครั้งล่าสุดจำได้26 ธันวาหรือ27เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มอบหมายให้รองนายกเป็นประธานแทน
เอา แล้วถ้าท่านนายกไม่ไว้ใจท่านพีรพันธ์จะไปมอบให้นั่งหัวโต๊ะทำไม
เออ
ทำงานแทนท่านทำไมรองนายกมีตั้งเยอะแยะ
เออ
ทำไมต้องมอบท่านพีรพันธ์
ฮะ
ถูกไหมครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า อย่าไปคิดเยอะเลยครับ เรื่องนี้เป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นคนร่างกฎหมายเป็นคนเสนอผมมั่นใจว่าพรรคร่วมทุกพรรครวมไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพรรคแกนนำก็ให้การสนับสนุน
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ
นะ
ครับ
คุณขิงบอกว่าประโยชน์ของประเทศชาติต้องมาก่อนไม่ต้องไปคุยใครจะตั้งฉายาใครจะลืออย่างไรก็ตามแต่ปีนี้วาระร้อนที่จะแทงรัฐบาลอย่างเช่นนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ถูกร้องเรียนเรื่องของการเอื้อประโยชน์
ครับ
และคนที่ถูกเอื้อประโยชน์เป็นพ่อตัวเอง
ครับ
อย่างเช่นชั้น 14หลายคนบอกคุณเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันอย่างนี้แล้วจุดยืนคุณจะทำอย่างไรถ้าผลการตรวจสอบออกมาแล้ว
ครับ
มันปรากฏว่ามันไม่ชอบมาพากลจริงๆอันนี้เราต้องถามแบบนี้ถามแบบตรงที่สุดไม่มีใครตรงกว่าผมแล้วในแผ่นดินนี้เชิญครับ
ครับ ไม่ผมพูดตรงไปตรงมาคือบ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมืองนะครับทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายเท่านั้นเองนะครับผมว่าเรื่องนี้ ก็ต้องให้โอกาสท่านนายกตอบสังคมว่ามันคืออะไร คนความเป็นพ่อลูกกันเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่เกิดอะครับมันแยกกันไม่ได้แต่เรื่องของการปฏิบัติว่าวันนี้ท่านนายกเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับท่านก็ต้องตอบกับสังคมให้ได้ว่าในการปฏิบัติของท่านเนี่ยทุกอย่างตรงไปตรงมาให้ความยุติธรรมกับทุกคนนะครับ ผมว่า เป็นเรื่องแค่นี้เอง
ฮะ
เป็นเรื่องแค่นี้เอง
อืม
ผมเองนะ พี่ต้นก็ เคยมีโจทย์เหมือนกันเพราะบังเอิญในบ้านมีนักการเมืองมากกว่าหนึ่งคน
ใหญ่เหมือนกันเลย <laughs>
แล้วผมก็ไม่เคยปฏิเสธ นะครับผมพูดทุกครั้งท่านสุเทพเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่ผมรักแล้วก็เคารพนับถือมากเหมือนพ่อผม นะครับแต่ผมก็เคยยืนยันหลายครั้งชัดเจนว่าทางการเมืองเนี่ย บางทีเราก็มีวิธีทำการเมืองที่แตกต่างกันออกไปมันก็แค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องต้องไปปรึกษาท่านหมดต้องทำตามท่านไม่มีจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยผมว่าทางการเรื่องการเมืองนี่แทบจะเป็นเรื่องที่ไม่คุยกันด้วยซ้ำ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ก็ให้โอกาสแล้วก็ต้องชี้แจงแล้วตรงไปตรงมา
คุณขิงพูดอย่างนี้เนี่ยโดยความเห็นนะไม่กลัวว่าคนที่รักคุณรักพรรคคุณรักพลเอกประยุทธ์จะบอกว่า เฮ้ยยังไม่ทันตรวจสอบเลยคุณแบะท่าอุ้มนายกรัฐมนตรีแล้วเหรอ
ไม่ได้อุ้มเลยครับถ้าผมก็บอกผมแค่พูดว่าถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิด สมมุติว่าถ้าเป็นผมเองนะครับ วันนี้เนี่ยที่ <laughs> ผมออกโรงในกระทรวงอุตสาหกรรมไปจับพวกโรงงานเถื่อนไปปิดพวกโรงงานเถื่อนผลิตของด้อยคุณภาพแล้วมาทำร้ายธุรกิจของคนไทยเนี่ย สาวไปเนี่ยนะ ถึงแม้จะเจอคนที่ผมรู้จักหรือแม้กระทั่งเป็นเพื่อนผมมาตั้งแต่เด็กหรือแม้จะเป็นญาติพี่น้องเนี่ยผมจับหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงสมมุติว่าถ้าเรื่องที่ผมถาม
ไม่มี ผมก็พูดเพราะเรื่องนี้ที่มันพูดยากเพราะมันยังไม่เกิดยังไม่เห็นหลักฐานผมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เลยผมก็เลยไม่รู้ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงแต่ผมขอแค่ว่าถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิด นะครับแค่นั้นเอง สังคมจะเป็นคนตัดสิน
มันก็มี2มิติมิติแรกถูกว่าตามถูกผิดว่าตามผิดไปตามกระบวนการขั้นตอนกฎหมายนั้นว่าไปอันนี้ไม่เกี่ยวกับทางนี้อยู่แล้ว ถ้าสมมุติฝ่ายค้านนะครับซึ่งวันนี้หลายๆคนบอกฝ่ายค้านก็ไม่รู้ว่าจะพึ่งได้หรือเปล่าพึ่งไม่ได้จริงๆด้วยแต่ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูเจ้าเข้าสิงฝ่ายค้าน
ครับ
แล้วมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติขึ้นมา
ครับ
แล้วมันฟังแล้วมันก็ยังไงมันก็อุ้มต่อไปไม่ได้พร้อมจะยกสวนไหม36เสียง
<laughs> ผมบอกเลยว่า36เสียงของเรามาด้วยเงื่อนไขที่ชัดเจนนะครับมาด้วยพันธสัญญาที่ชัดเจนนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเป็นไปตามสัญญานี้ไม่มีปัญหาสำหรับ36คนแน่นอนเรามาด้วยมีเป้าหมายนะครับในการร่วมรัฐบาลนะครับแต่ตราบใดก็ตามถ้าประเทศชาติมีปัญหาหรือว่ารัฐบาลเดินหน้าไปในทางที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยเรากล้าตัดสินใจแน่นอนแต่อย่าให้ผมพูดก่อนเลยเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
เข้าใจแม้ว่าญัตติในวันนั้นนะสมมุตินะคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
แบบลงมติก็ตาม
ครับ
ไม่สนหน้าอินหน้าพรหม
ก็ต้องฟังสิครับ เรา36เสียงของเราเนี่ยเป็น คือผมต้องบอกว่าก็ต้องอย่างที่ผมบอกพิจารณาไปตามถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิด
ฮะ อืม
นะครับถึงวันนั้นเนี่ย ก็ขอให้ฝ่ายค้านทำหน้าที่ของเขาแล้วกัน
อ่า
เอามาสิ
อุ๊ยทำไมคิดเหมือนผมเลย
ผมมาบอกเลยว่าดูอย่างเรื่องพลังงานหรือเรื่องอุตสาหกรรมเอง นะครับหยิบเรื่องมาพูดในสภาเนี่ยเรื่องของผมอุตสาหกรรมเรื่องที่ Wind Process เนี่ยผมก็ตอบเคลียร์ชัดทุกประเด็นเลย
อ่า
ทุกเรื่องเลยจนกระทั่งผมเดินลงไปเนี่ย
อืมอืม
ฝ่ายค้านก็ยังตกใจว่าทำไมรัฐมนตรีทำเองรู้เรื่องขนาดนี้ท่านพีรพันธ์เห็นไหมครับที่ท่านไปเบรกหลายเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นจากการที่ฝ่ายค้านเนี่ยเอาประเด็นยกหยิบประเด็นขึ้นมาพูด
ฮะ ฮะ
ในสภาแล้วเราก็ให้ความสำคัญ
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นฝ่ายค้านปุ๊บตีตกไปเลยนะฮะเราไม่ได้ให้ความสำคัญว่าใครเป็นคนพูดเราให้ความสำคัญกับตัวประเด็น
เออ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย มั่นใจได้เลยว่า36เสียงของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเรายึดมั่นในความถูกต้อง
ฮะ
นะครับ
อ่ะ
แล้วก็ในความมีเหตุมีผลเนี่ยเป็นแค่นั้นเองนะครับ
ทีนี้วกกลับมาเอาล่ะผมรอคำถามนี้เช่นกันเขาว่ากันว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเป็นกระทรวงปราบเซียน
ครับ ครับ
ทุกก้าวยากมีแต่ผลประโยชน์เป็นยังไงบ้างครับ3
ครับ
เดือนกว่าสำหรับการเป็นรัฐมนตรีฮะ
ก็ผม ยืนยันผมก็ทำหลายเรื่องนะทั้งเรื่องการส่งเสริมก็ทำไป save อุตสาหกรรมยานยนต์ save อุตสาหกรรมต้นน้ำพวกเหล็กพวก อุตสาหกรรมที่ถูกสินค้าด้อยมาตรฐานเนี่ยพอ oversupply จากต่างประเทศก็ลักลอบนำมาขายผมก็ตามจับหมดที่ด้อยมาตรฐานที่แอบนำเข้ามาขายผมก็จับหมดเรื่องของกากอุตสาหกรรมผมก็จับหมดทั้งเรื่องการส่งเสริมเรื่องของการจัดระบบให้มันถูกต้องเนี่ยนะครับเพราะ ผมเนี่ยจริงๆภาพใหญ่คือผมอยากจะให้ภาคอุตสาหกรรมฟื้นกลับมามีบทบาทเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวสำคัญขับเคลื่อน GDP อย่างน้อยให้ได้ 1% นะนี่คือเป้าหมายเราแต่จะทำไปถึงวันนั้นได้เนี่ยมันต้องจัดระบบก่อนอย่าเพิ่งพูดถึง
เข้าใจ อ่า
4.0 เลยทำให้มันสะอาดก่อน
ฮะ
ตอนนี้มันสกปรกนะฮะผม
สกปรกจริง
สกปรกทั้ง จริงก็สกปรกทั้งอีกนัยยะหนึ่งคือผมหมายถึงว่ากระบวนการมันสกปรก ไอ้กองกากอุตสาหกรรมของไม่ได้มาตรฐานเนี่ย ที่เกิดขึ้นได้หลายครั้งเนี่ยเป็นเพราะว่า ระบบก็ ผิดเพี้ยนนะครับจะไปจับก็ไม่จับ วิ่งมาเคลียร์ก็แทนที่จะให้ใบแดงก็ให้ใบเหลืองให้ไปเปรียบเทียบปรับอะไรแต่ตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยทุกรายการครับ
อืม
เป๊ะหมด ถ้ามีเบาะแสส่งมาไปจับเลยทันที ถ้าจับแล้วเนี่ยบอกให้หยุดแล้วไม่หยุดอีกผมก็ไปปิด
อืม
ปิดเสร็จอุทธรณ์มามีเคสหนึ่งปิดเสร็จอุทธรณ์มานะครับรายใหญ่เลยอุทธรณ์มาเสร็จปกติก็ไปให้ไปเปรียบเทียบปรับซะ ผมยกอุทธรณ์เลยใช้อำนาจของรัฐมนตรีก็เสี่ยงเหมือนกันนะ
อืม
ยกอุทธรณ์คือพูดง่ายๆไม่ให้อุทธรณ์นะครับปิดอย่างเดียวแล้วดำเนินคดีด้วยสำหรับผู้กระทำความผิดทั้งหมด
ฮะ
นี่ก็ไล่มาทุกสัปดาห์เลย
อืม
นะครับ จะใหญ่ขนาดไหนก็โดน
ฮะ
แล้วก็ไม่ต้องเสนอมาเคลียร์มีนะครับมีทั้งมาขู่มีทั้งมาพยายามเคลียร์แต่
อืม
ไม่มีทางครับตราบใดที่ผมเป็นรัฐมนตรีอยู่ผมไม่ยอมแม้แต่รายเดียวผมไม่ชอบความถูกต้องไม่ชอบความไม่ถูกต้อง
สุดท้าย ณวันนี้คุณถือเป็นรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุดตามโพล
<laughs> ขอบคุณครับ
ยังเชื่อใจและไว้ใจเอกนัฏพร้อมพันธ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับอันนี้จริงๆก็อยากให้ คน รู้จักกันดูกันต้องดูนานๆนะครับ แล้วผมก็เตือนสติตัวเองอยู่ตลอดนะครับ ไม่ได้บอกว่าไม่เคยทำอะไรผิดพลาดในชีวิตทุกคนเกิดมาเนี่ยทำงานมีผิดพลาดหมด แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่เตือนสติตัวเองอยู่ทุกวัน ทั้งก่อนนอนตื่นขึ้นมาเตือนสติตัวเองกลัวว่าจะเป็นคนไม่ดีกลัวว่าเราเองเนี่ย จะอ่อนข้อให้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องพยายามเตือนสติตัวเอง แต่ทุกครั้งเนี่ยผมมั่นใจว่าผมชนะมาในตัวผมได้ ผมมั่นใจว่าผมชนะมาในตัวผมที่สุดถึงที่สุดทุกครั้งที่ผมตัดสินใจเนี่ยจะทำอะไร เที่ยวนี้จับมือกับท่านพีรพันธ์เนี่ยสู้กับความไม่ถูกต้องเนี่ย ต้องตัดสินใจเยอะนะครับวันที่ผมต้องเดินออกมาชุมนุมเนี่ยผมก็ตัดสินใจเยอะนะครับ แต่ลองดูประวัติศาสตร์ผมดิครับในที่สุดผมตัดสินใจแล้วเวลา action ออกมาผมทำอะไร
ผมทิ้งท้ายประโยคนี้ได้ไหมถ้าถูกถูกถ้าถูกบอกถูกถ้าผิดบอกผิดเลยนะ
ครับ ครับ
ขิง ยังคงเป็นขิงคนเดิม
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
แหมขอบพระคุณมาก
แล้วจะเป็นต่อไปด้วยจะแก่ขนาดไหนก็จะเป็นขิงแก่แต่เป็นขิงที่เป็นเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนไปครับ
โอ้เป็นขิงแก่ด้วยนะเผ็ดเลยนะขอบพระคุณมากนะครับวันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมี2รสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่
ใช่ครับ
02 016 0000 หรือว่า Line @TV999 รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ